เขาวางแผนที่จะทำยังไงกับเส้นทางความรักความสัมพันธ์นี้ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาวางแผนว่าเขาจะจริงจังมากขึ้น เขาวางแผนว่าเขาอยากคุยกับคุณให้มากขึ้น เขาวางแผนจะพาคุณไปแนะนำกับครอบครัว เขาวางแผนอยากจะย้ายมาอยู่ด้วยกันกับคุณหรือใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น หรือว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันนะคะ วันนี้คนที่คุณรัก คนที่คุณชื่นชอบ คนที่อยู่ในใจของคุณ เขาวางแผนจะทำอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง The Empress Tarot ด้วยนะคะสำหรับใครเข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตาม ถูกใจเป็นกำลังใจให้กันไว้ด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ความรู้สึกนึกคิดลึกๆของเขาในตอนนี้เนี่ย เขาเริ่มมีใจให้กับคุณแล้วหรือยังอันดับแรก เขาเริ่มมีใจกับเราเข้มข้นในระดับใดนะคะ เขาจริงจังไหม เขาซีเรียสไหมนะ หรือว่าเขาแค่เข้ามาเล่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ใบแรกนะคะ Five of the Pentacles ได้พลังงานของ Ace of Cups ได้พลังงานของ Knight of Swords นะคะ แม่หมอรู้สึกได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวของเขาอะยึกยึกยักยักกล้ากล้ากลัวกลัวเกี่ยวกับความรักนะ มันอาจจะเป็นความรักที่ตัวของเขาเนี่ยรู้สึกได้นะคะ ว่าตัวของเขามันมีความไม่พร้อมอะไรบางอย่าง เช่นการเงินของเขายังไม่ดีชีวิตของเขามันมีข้อบกพร่องใดๆนะคะ หรือเขาเองอาจจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองด้วยก็ได้นะ ว่าจะมีใครมีใครเนี่ยมาชอบเขาจริงๆหรอ จะมีคนเนี่ยเข้ามารู้สึกดีกับเขาจริงๆหรออะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันได้ไพ่ Ace of Cups นะคะ และ Knight of Swords นะ มันแลดูคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาเริ่มประทับใจหรือเขาเริ่มปลื้มในตัวตนของคุณลูกดวงนะคะ เขาเริ่มปลื้มเขาเริ่มรู้สึกดี เขาเริ่มประทับใจ เริ่มสนใจในตัวของคุณนะคะ แต่เหมือนเขาคนนี้เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองนะ อาจจะชอบด้อยค่าตัวเอง เช่นเขาไม่หล่อนะ เขาไม่สวยนะ คุณจะชอบเขาจริงๆหรอ อะไรประมาณนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่มั่นใจในตัวเอง กล้ากล้ากลัวๆเกี่ยวกับความรัก หรือเคยเจอความรักที่มันผิดหวังเสียใจอะไรมาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เมื่อได้มาเจอคุณ Ace of Cups ค่ะ อาการตกหลุมรักมันเกิดขึ้นแล้วนะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากลองเริ่มดู อยากลองก้าวข้ามผ่านอุปสรรคใดๆ ความไม่สบายใจใดๆ อยากลองเดินหน้าเข้าหาคุณลูกดวง ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อยๆเดินหน้าเป็นไปนะคะ ดังนั้นถามว่าเขาเริ่มรู้สึกตกหลุมรัก หรือรู้สึกดีกับเราแล้วหรือยัง ถูกต้องค่ะ ใจเขาเริ่มมาแล้วนะคะ เขาชอบอะไรในตัวของคุณลูกดวงหรอ เขาชอบอะไรในตัวของคุณนะคะ อะไรเป็นข้อดีที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบอยากไปต่อ อยากสานต่อใดๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันเป็นยังไงกันนะ Three of Cups คุณลูกดวงเป็นคนที่เป็นคนรักที่พร้อมสนับสนุนนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอ่ะ ดีมากเลยตัวเองเก่งมากเลย เขาช่วยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้เสมอ คุณพร้อม support เขาอะค่ะ เขารู้สึกว่าหันมาเมื่อไหร่ปุ๊บเจอเลยนะ ว่าคุณจะคอยอยู่เคียงข้าง คุณเป็นแรงผลักดัน คุณเป็นเพื่อน คุณเป็นที่ปรึกษา คุณเป็นความสบายใจอะคุณเป็นคนที่หันมาเมื่อไหร่ก็เจอนะคะ เขารู้สึกว่านอกจากคุยกับคุณแล้วเนี่ยมันเหมือนได้เพื่อนได้ความสบายใจนะ ได้คนที่เข้ามา support คนที่พร้อมดูแลเอาใจใส่เขา นี่คือข้อดีของคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขากล้าเปิดใจที่จะคุยกับคุณแล้วก็อยู่กับคุณมันมีความ enjoy นะคะ เขารู้สึกว่าเขาได้รับความเอาใจใส่ two of one ค่ะ อยู่ด้วยกันแล้วชีวิตมันเติบโตนะคะ เหมือนคุณกับเขาอาจจะมีเป้าหมายเหมือนเหมือนกันนะ เช่นคุณอาจจะชอบในเรื่องของการลงทุนการทำงาน การอยากใช้ชีวิตหรือคุยกับคุณแล้วมันรู้สึกว่าเขามีความหวัง เขามีความตั้งใจเขาแลดูมีเป้าหมายชีวิตมากขึ้นนะคะนะบอกอย่างที่บอกไปนะคะ คนคนนี้เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ อาจจะเคยทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดมามีปัญหาทางด้านการเงินหรือครอบครัวมา แต่พอมีคุณแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเป้าหมายอะ่ะเขามีเป้าหมายในการใช้ชีวิตที่มันมากขึ้น เขารู้สึกมีความสุขใจใดๆมากขึ้น เขารู้สึก happy มากขึ้นนั่นเองนะคะ เมื่อได้อยู่กับคุณนะ four four นะคะ โอ้โห พูดได้เลยนะคะว่า คนนี้เขามีเป้าหมายนะ เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานนะคะ หรือการอยากใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณในบ้านหลังเดียวกัน เขามีเป้าหมายอยากมีคุณอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน อยากมีคุณอยู่ในครอบครัว เขามีเป้าหมายที่อยากจะมีคุณเป็นแฟนนะคะ นี่คือเป้าหมายของเขาเลยนะ มันเหมือนแลดูเขาตั้งใจนะคะ เขารู้สึกว่าเขา open เกี่ยวกับสิ่งนี้ แล้วก็เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะทำให้ work ที่สุดสำหรับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ เหมือนตัวของเขาเนี่ยพร้อมที่จะเดินหน้าสานต่อไปด้วยกันนะคะ เขาวางแผนจะทำอะไรอีกนะคะไหนดูซิ คนคนนี้เหมือนเขาวางแผนที่จะมีคุณอยู่ในอนาคตนะแม่หมอรู้สึกว่าภาพรวมของไพ่มันเล่าแบบนั้นนะคะ เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแต่ในเรื่องของการแบบอยากเป็นแฟนอะหรืออยากดูแลนะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่อยากเติบโตควบคู่ อยากทำอะไรบางอย่างไปด้วยกัน สร้างความสุขไปด้วยกัน ท่องเที่ยวไปด้วยกันกับคุณนะคะทำงานหาเงินเก็บตัวนะ เก็บเนื้อเก็บตัวสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ The Fool และ Three of the Pentacles เหมือนเขามีเป้าหมายว่าแบบ ความสัมพันธ์นี้เขาอยากทำให้มันเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความใจ เป็นความสบายใจ เป็นอิสระมากขึ้น มีการส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินชีวิตหรือสิ่งต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ Three of the Pentacles นะคะ เหมือนเขาตั้งใจว่าเขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ อยากร่วมกันลงทุนทำนู่นทำนี่ สร้างอนาคตด้วยกัน เก็บเงินด้วยกัน พูดคุยตกลงนะคะ หรือว่าเราอาจจะหาอะไรทำร่วมกันเป็นความสบายใจให้แก่กันและกันค่ะ นี่คือพลังงานของเขาแม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้คบคุณไปวันๆ เขามีความตั้งใจอยากสานต่อจริงๆ อยากที่จะแบบเหมือนใช้ชีวิตด้วยกันอย่างสบายใจไร้ความกังวล และอยากที่จะแบบร่วมกันสร้างเงินสร้างรายได้ สร้างความสุขใจสร้างความสบายใจใดๆไปด้วยกันนะคะ นี่คือ energy ของเขานั่นเองค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณแล้วมันก็มีแนวโน้มว่าเฮ้ยมันตรงกับการที่คุณได้คุยกับคนคุยของคุณ หรือคนรักของคุณพอดีเลยว่า เรามีเป้าหมายเรามีแนวโน้มที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน หรืออยากจะทำอะไรบางอย่างร่วมกันสร้างความสุขใจใดๆไปด้วยกัน เรามีเป้าหมายที่อยากจะมีชีวิตคู่เหมือนเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็อยากจะสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันต่อไป ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย รับพลังงานนี้ได้เลยนะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดค่ะ ไม่อยากดูแบบแรนดอม อยากจะดูที่มันเป็นดวงของคุณเองจริงๆ เป็นพลังงานของคุณลูกดวงเลย ก็สามารถนะคะที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดดูดวงตรงนี้มาได้ค่ะ แม่หมอรบกวนขอรูปคนรักคนคนนั้น ที่คุณต้องการถามถึงหนึ่งใบ ขอรูปของคุณลูกดวงเองหนึ่งใบนะคะ แล้วก็อาจจะพิมพ์เล่าสถานการณ์นิดนึงนะคะ ให้แม่หมอทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์สำหรับแบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายไวภายในสี่ชั่วโมงนะคะ หรือสำหรับใครที่ต้องการจะจองคิวแบบโทร แนะนำจองล่วงหน้าหนึ่งวันได้เลยนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีเส้นทางความรักที่ชัดเจนค่ะ